บทที่6ธทำมาจากกับปวัตตนสูตรเอวัมีสุตังเอกังสมยังภะควาภารณสศียังวิหรารติอิสิปะตะเนมิขทาเยตัตระโขภะควาปัจจวิคเยพิกูอามันเตสิเท е วมีพิกขเวอันตาพพะชินเตนะ เสวิตพภาโยจายังกามสีสุกามะสุขันลินายุโยโคฮีโนคัมโมโอทุชานิโกอนาริโยอนัตถสัทธ,ธิโยอ,อิโตโยจายังอัตกิละมัานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถสัทธ,ธิโตเอเตเตปิคเวอุโภอันเตอนุปปคัมมะ มัชิมาปฏิปตาปะาตฐานเตเนิเตะนะอภิสัมพุทธาจากคุกรณียานาการณีอุปสมัยะอภินญายะสัมโพธยาทายะนิพพานายะสังวตตัตติกตมาจะสาวิ พิกเวมัชิมาปฏิปาทาตถาคตเนะอภิสัมพุทธาจากคุกรณีญาณาการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอยะมีวะ อาริโยอัตถังติโกมัคโคเยทีนังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิ ายังโขสาปิคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานาการณีอุปสมายะมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทงังโขปนะปิคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามารณะ นำปิทุกขังโสกะบาริเทวะทุกขโทมานัสสุปายสปาสาปิทุกขาอปิเยหิสัพโยโคทุกโโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยยมปิดฉังนรลภติตํมปิทุกขังสังกิตเตณปัจจุปปาทานขันทาทุกขา อิทงองะะังโขปณะพิกเวทุกษามุทโยอริยสัจจังยานังตันหาโปโนภะ,ะวิกานันทิราคะสหคตาตันระตันราตันราภินันทิะะน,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 ทนีเสยยทีนังกามตันหาพะวะตันหาพิววิภะวะตันหา อิทังโขปณะพิกเวทุกขานิโรธออริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัญหายะอาศีสวิราคะนิโรธทจาโคปนิสปฏินิสัโคมุตติอาณาละโยอิทังโขโขปะนณะพิกเวทุกขานิโรทคามินนปฏิป,ท,ปทาอริยสัจจัง อยมีวะอริโยอตถังกิโกมัคโคเสยทีนังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาตมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาทิ ยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญเยยะยันติเนพิขเวปุเพนะนุสุตเตสุธัมเมสุจกคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิ ตังโคปนิทางทุกขงังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุเพ на, อนะอนุสุเตสุธรรมเมสุทักจักขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิอีทางทุกขสมุทัทยโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิ ยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิกเวปุเพอน,น,นสุสเตสุธรรมเสสุจัจกขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิ ังโขปนิทังทุกขสมุสมุทธโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุทปาธิยานาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกุทปาธิอีทางทุกขานิโรธทอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุ จักขุงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอโลโกอุตปาธิตังโคปนิทังทุขณิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตัพันติเมพิกเวปุเพนันุสุเตสุธรมเมสุจักขุงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอโลโกอุตปาธิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธทอริยสัจจังสัชิกะตันติเมพิกเวปุพเพนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขออูทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิอีทางทุกขานิโรโทนุนิโรทคามิณีปัตทาอริยสัจ จันติเมพิกเวปุเพอนุนุสเตสุธมมสุจกคุงอุทปาธิยาน,านังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปนิธังทุกขนิโรธมาคามิณีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตพันติเมพิกเวปุเพอนุนุสเตสุธม,มีสุจกคุงอุทปาธิยาน,านังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจงภาวิตันติเมพเิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิ ยาวกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตถังถวถวทวทวทาการะรังยะถาภูตังยานทัศนังณนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวหังอภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรมมเกาส,สนามะ,มะน,ะมะนัพรามนิยา ปชายสะสเทวันุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปจ,จัตยาสิงยโตขจขโเมพิขเวอิเมสุจตุสุหริยสเจสุเอวันติปริวัตังทวาทะสาการังยถาภูตังยานทัทสนังสุวิทุทังอโหสิ อาถาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรม,มเกสะสะมะนะพรามนิยาปชายะสะเทวะมะนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพทิงอภิสัมพุทโธปัญจัยาสิงยานัจะปันนิปะนะเมทัสนังอุทปา,าธิอากุป,ปาเมวิมุตติอยะมันติมาชาติ นัตถิธานิอุปอุณภโวติอิทมะโวจะภะควาอัตนะอัตมานะปัญจว,วัคคียาภิกขุภควาโตภาษิตังภะอภินันทุงอิมัสมิจะปะณะเวยาการณะมะัสมิงพัญญามณีอายสมะโตโกนทันยัสโส วิระชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกิจจิสมุธะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจะปะขวตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทมนุสสาเวสุงเอตมัมปะขวตาภารานาสียังอิสิปเปตปตเนมิคทาเยอนุตตะรังธรรมจักกังปวัต ติทังอปาติวัต,ติยังสม,มณนะนีนะวาอาพรามะนีนะวาเทวะเทเวนะวามาเรนะวาพรามนาวาเกนะจิวาโลกสัมินติภุิม,มานางังเทวานางังสัตทังสุตวาจาตุม,มะหาราชิกาเทวาสัทมนุสสาวสุง จตุมหาราชิกานังเทวานังสัททังสุตตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมะมนุสสาเวสุงตาว,ต, um ะะต,าวต,ติงสานางเทวานังสัททังสุตตวายามาเทวาสัทธรมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัททังสุตตวาตุสิสาตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัตทังสตวานิมมานราตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานราตีนางเทวานังสัตทังสตวาปรนิมมิตวะสวัตถีเทวาสัทมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวะสวัตตินังเทวานังสัทนางสัตทังสตวาพรหมกายกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภารณะสียงอิสิปตะเนมิคเทมิคทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมณีนะวาพรามณีนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรนาวาเตนะจิวาโลกสัมมินติอิติหะเตนะคณีนะเตหะเตนะ โมหุตตีณะยาวะพรหมโลกาสัตโธอัพุกขจิอายจจะทัสะสะหัสีโลกะทาตุสังกปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปะมานูจะโอลาโรโอภาโสโลกาโลเก ปาตุระโหสิอติกรัรมมีวะเทวานังเทวานุภาวังอตัตโคภควาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวัตโตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตตโพโกนทันโยติอิติหิทังอายสมมโตโกนทันยัสสะอัญญาโกนทันโยเทวานังนามังอโหติสีติ